สวัสดีค่ะ วันนี้เจนนี่ชวนเพื่อนๆมาทำเมนูง่ายๆอีกหนึ่งเมนูนะคะ เราจะทำเมนูข้าวผัดกะปิปลาทูสตอนะคะ มาดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยจ้า อย่างแรกก็จะเป็นข้าวสวยนะคะ เจนนี่นำไปแช่เย็นค้างคืนไว้หนึ่งคืนนะคะ ปลาทูทอด แกะเอาแต่เนื้อนะคะ น้ำมันหมู หรือเป็นน้ำมันพืชก็ได้นะคะ สตอ ในนี้จะเป็นกระเทียม สับแล้วก็หอมแดงซอยนะคะ ต้นหอมซอย พริกจินดาเขียวแดงซอย กะปิย่างไฟนะคะ เจนนี่นำไปก็ผสมกับน้ำอุ่นนะคะ อันนี้ไข่ไก่นะคะสำหรับทำไข่ม้วนนะคะ เอาไว้แต่งหน้า หลังจากที่ทำข้าวผัดนะคะ ส่วนเครื่องปรุงก็จะมี ซอสปรุงรส ผงปรุงรส น้ำตาลทราย มาจ้ามาลงมือทำไปพร้อมกันเลย ในขั้นตอนแรกเรามาทำไข่ม้วนกันก่อนนะคะ ทีนี้ทาน้ำมันบนกระทะแล้วนะคะ แล้วก็เปิดไฟเป็นไฟกลางค่ะ ทาน้ำมันบางๆบนกระทะนะคะ แล้วก็นำไข่นี้มาตีค่ะ เดี๋ยวรอให้กระทะร้อนแป๊บนึงนะคะ พอกระทะเราร้อนเราก็ใส่ไข่ที่เราตีให้ละเอียดแล้วลงไปเลยค่ะ ทำการกลิ้งกระทะให้ไข่เขาทั่วกระทะนะคะ เดี๋ยวเรารอให้ไข่สุกแล้วก็ทำการม้วนไข่นะคะ ถ้าไข่สุกเดี๋ยวเขาจะร่อนออกมานะคะเพื่อนร่อนตรงขอบนะคะ เดี๋ยวเราค่อยม้วนเข้าหากันนะคะ นี่ค่ะ ขอบขอบเขาจะร่อนออกแบบนี้นะคะเพื่อนๆเนี่ยร่อนๆออกขอบแบบนี้เนาะ เราก็แซะแซะช่วยเขาแซะออกค่ะ แซะขอบออกนะคะ แบบนี้นะคะ เราก็ทำการม้วนจ้า เราปิดไฟในส่วนนี้ไว้ก่อนนะคะ เราก็จะนำไข่ม้วนของเราไปซอยค่ะ ซอยบางๆนะคะ เราก็นำไข่ม้วนเรามาซอยเลยค่ะ เจนนี่ซอยประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ไม่ต้องหนามากบางมากนะคะ เอาพอดีพอดีนะคะ เอาไว้แต่งจานค่ะ หรือเอาไว้ทานกับนะคะ กับแกล้มนะคะ ประมาณนี้นะคะ เจนนี่ก็จะพักในส่วนนี้ไว้ก่อนค่ะ เราไปทำข้าวผัดกันเลยจ้า เราก็ตั้งกระทะนะคะ เปิดไฟกลางนะคะ ใส่น้ำมันหมู หรือน้ำมันพืชที่เราเตรียมไว้ลงไปเลยค่ะ พอน้ำมันเขาร้อนแล้วก็ใส่กระเทียมสับแล้วก็หอมแดงซอยลงไปเลยค่ะ เราจะผัดหอมแดงกับกระเทียมให้เขาส่งกลิ่นหอมขึ้นมาเลยนะคะเพื่อนๆ พอหอมกับกระเทียมเขาส่งกลิ่นหอมขึ้นมานะคะ เราก็ใส่กะปิย่างไฟที่เราละลายน้ำลงไปเลยค่ะ กะปินำไปย่างไฟก่อนเวลามาทำข้าวผัดเขาจะได้หอมๆนะคะเพื่อนๆ เราก็ผัดกะปิให้เขาสุกแล้วก็หอมเลยค่ะ จะบอกว่าตอนนี้กลิ่นกะปิหอมมาก กะปิโดนน้ำมันนะคะ ส่งกลิ่นหอมมากเลยพอเราผัดกะปิเขาสุกแล้วก็ส่งกลิ่นหอมขึ้นมาแล้วนะคะเพื่อนๆเราก็ใส่ข้าวสวยลงไปเลยค่ะเราก็ทำการผัดข้าวสวยกับกะปิให้เข้ากันค่ะพอคลุกข้าวสวยกับกะปิให้เข้ากันเราก็เร่งเป็นไฟแรงขึ้นเลยค่ะผัดให้ส่วนผสมเข้ากันดีเลยนะคะ พอผสมเข้ากันดีเราก็ใส่ปลาทูเลยค่ะ ใส่ปลาทู แล้วก็ผัดให้เข้ากันนะคะ ปลาทูเจนนี่แกะมันเป็นชิ้นเล็กมากนะคะ เอาชิ้น เป็นชิ้นๆจะได้ดูน่าทานนะคะ เวลาเราผัดเสร็จนะคะ ถ้าแกะชิ้นเล็กมากเขาจะเละนะคะ จะดูไม่น่าทานนะคะ ให้แกะเป็นชิ้นๆประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใส่เครื่องปรุงค่ะ น้ำตาลทราย ผงปรุงรส ซอสปรุงรสนะคะ ผัดเร็วๆให้เข้ากันเลยค่ะ ตามด้วยสตอค่ะ แล้วก็พริกจินดาซอยค่ะ แล้วเราก็ผัดเร็วๆให้เข้ากันอีกรอบค่ะ เราจะผัดจนสตอเขาสุกนะคะ พอสตอเขาสุกเราก็ใส่ต้นหอมลงไปเลยค่ะ ต้นหอมซอยนะคะ ผัดเร็วๆอีกรอบค่ะ แล้วก็ทำการปิดไฟเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปตักเสิร์ฟกันเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของข้าวผัดกะปิปลาทูสตอเรานะคะ ทีนี้ทำการจัดจานเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะทานกับคู่กับผักเคียงนะคะ ก็เป็นแตงกวา มะนาวเอาไว้บีบราดนะคะ แล้วก็ หอมแขกซอยค่ะ ต้นหอม ไข่ม้วน เอามาหั่นเป็นฝอยๆแบบนี้นะคะ หรือผักอะไรก็ได้นะคะ ที่เพื่อนๆชอบมาทานคู่กับข้าวผัดเราสามารถนำมาทานคู่ได้เลยค่ะ จะเป็นผักชีก็ได้นะคะ ก็อร่อยไปอีกแบบค่ะ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้เจนนี่ฝากกดแชร์ กดไลค์และกด ซับสไครบ์ ให้เจนนี่ด้วยนะคะ เพื่อนสามารถคอมเมนต์พูดคุยกับเจนนี่ได้นะคะ เพื่อนๆอย่าลองเอาไปทำตามกันนะคะ เจนนี่ขอตัวไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย